เลยนะคะ กับคุณเบญจมามาอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG นะคะ คุณเบนเข้ามาในซูมกับแพรวเรียบร้อยแล้ว คุณเบนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
ดูเหมือนว่าจะเป็นประเด็นที่ทำให้ทั้งโลกปั่นป่วนกันไปชั่วขณะนะคะ เมื่อวานนี้จากการเปิดเผย Fed Minute แล้วก็เฟดจะตัดสินใจลด คิว อี กันแล้ว ทองคำนี่ก็โดนด้วยใช่ไหมคะ
เอ่อเรียกได้ว่าโดนด้วยนะคะ แต่โดยรวมค่ะ ความกลัวในตลาดก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยกังวลเกี่ยวกับการถือสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำก็ได้อานิสงส์เชิงบวกค่ะ ทั้งในแง่ของแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยเอง ทั้งในแง่ของแรงซื้อพันธบัตรที่กดบอนด์ยิลด์สิบปีให้ร่วงลงนะคะ เพราะฉะนั้นทองคำจะเห็นได้ว่ายังแกว่งตัวในกรอบค่ะคุณแพรว
ค่ะ
โลสุดของทองเนี่ยก็ยังอยู่ในโซนประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ต้นๆ ในขณะเดียวกันการผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ก็ยังทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าดอลลาร์สหรัฐเขามาแรงจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นทองคำช่วง
ค่ะ
สองสาม วันนี้จะเห็นได้ว่าแกว่งตัวในกรอบค่ะ รับสำคัญก็จะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ต้านสำคัญก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ เชื่อได้ว่าทองน่าจะไซด์เวย์ออกข้างจนกว่าจะ break out กรอบด้านใดด้านหนึ่งค่ะ อาจจะมีการเคลื่อนไหวที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นหลังจากนี้นะคะ วันนี้อาจจะไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐค่ะ แต่เป็นมองว่าคีย์หลักที่อาจจะทำให้ทองเคลื่อนไหวผันผวนได้เลือกทางได้น่าจะเป็นสัปดาห์หน้าค่ะคุณแพรเพราะว่าอีเวนต์แน่นๆมากๆนะคะ ตัวเลขก็สำคัญนะคะ แจ็คสันโฮก็รออยู่ เพราะฉะนั้นนักลงทุนทองสัปดาห์หน้าก็อาจจะต้องทำงานหนักหน่อยค่ะ
ค่ะ อืมจากการคาดการณ์เบื้องต้นนะคะคุณเบนแจ็คสันโฮในสัปดาห์หน้าเนี่ยทาง YLG ให้น้ำหนักมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ประเมินสถานการณ์ออกมา สองฝั่งเลยไหมคะ ว่าอาจจะทั้งลบต่อทองคำหรือบวกต่อทองคำอันนี้อยากให้ลองฉายภาพให้นักลงทุนฟังนิดนึงค่ะ
โดยรวมแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่ตลาดกำลังรอดูว่า การประชุมแจ็คสันโฮเนี่ย คุณเจอโรม พาวเวล ประธานเฟดจะเลือกที่จะส่งสัญญาณเกี่ยวกับความชัดเจนนะคะ ของการปรับลดวงเงิน คิว อี หรือไม่ นี่คือคำถามแรกค่ะว่าส่งสัญญาณไหมนะคะ และสัญญาณที่ส่งออกมาเนี่ยชัดเจนมากน้อยแค่ไหนนะคะ โดยรวมเนี่ยย้อนกลับไปตอนที่คุณพาเวล speech ครั้งล่าสุดค่ะ โดยเฉพาะในช่วงหลังการประชุมกรกฎาคมค่ะ คุณพาเวลก็ยอมรับนะคะว่ากรรมการเฟดเนี่ยมีการหารือเรื่องของการลด คิว อี จริงๆนะคะ แต่โดยรวมแล้วกรรมการเฟดก็ยังตกลงกันไม่ได้ว่าเขาควรจะมีการเริ่มปรับลดวงเงิน คิว อี เมื่อไหร่นะคะ ยังไม่มีฉันทามติ
ค่ะ
ซึ่งรายงานการประชุมก็ก็สอดคล้องกับถ้อยแถลงคุณพาเวลรอบนั้นค่ะ ดังนั้นรอบนี้ก็เชื่อได้ว่าคุณพาเวลน่าจะมีการพูดถึงนะคะว่าเฟดอาจจะใกล้แล้วล่ะพิจารณาเรื่องของการถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ทั้งนี้อยากให้รอดูว่าคุณพาเวลจะส่งสัญญาณชัดเจนมากขึ้นหรือไม่นะคะ ถ้าหากว่าคุณพาเวลมีการส่งสัญญาณชัดเจนมากขึ้นว่าเฟดอาจจะพิจารณาลดวงเงิน คิว อี ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะคะ จะทำให้ตลาดเนี่ยตีความค่ะว่าอย่างเร็วสุดเนี่ยเฟดอาจจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการเรื่องของการลด คิว อี อย่างเร็วสุดคือเดือนกรกฎาคมแล้วก็เริ่มปลายปีนี้เลยนะคะ
อืม
แต่ถ้าหากว่าคุณพาเวลส่งสัญญาณไม่ชัดนะคะ บอกว่ายัง depend on data นะ ขึ้นอยู่กับตัวเลขอีก สอง เดือนข้างหน้านะคะ ขึ้นอยู่กับการระบาดของไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้านะคะ คือถ้าเป็นโทนนี้เนี่ย มันจะสะท้อนให้เห็นว่าเฟดก็ยังรีรอค่ะ ยัง ยัง wait and see นะคะ ยังรอดูก่อนว่ามันมีความเสี่ยงอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ ถ้าหากว่าเป็นโทนแบบนี้เนี่ย ก็จะสะท้อนให้เห็นว่าเฟดไม่รีบทองคำก็อาจจะมีการปรับตัวสูงขึ้นได้ เพราะฉะนั้นก็รอดูค่ะ เชื่อได้ว่ารอบนี้จะส่งสัญญาณแน่ๆนะคะ เพียงแต่ว่าสัญญาณจะชัดเจนมากแค่ไหน ถ้าสัญญาณมาชัดนะคะ ระวังทองลง ถ้าสัญญาณยังคลุมเครือนะคะ ก็จะสะท้อนว่าเฟดยังไม่รีบ ยังไม่ตัดสินใจ ทองคำก็ยังมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นได้ แต่ตลาดคาดการณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ว่ายังไงซะ แจ็คสันโฮเนี่ย ก็จะไม่ใช่การประกาศอย่างเป็นทางการแน่นอนนะคะ คือแค่ส่งสัญญาณเท่านั้นค่ะ เพียงแต่ว่ามากน้อยแค่นั้นเองค่ะคุณแพรว
ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่คุณเบนเคยบอกว่าก็ต้องดูดอลลาร์ด้วยถูกไหมคะในช่วงนี้เป็นสำคัญเลย
ถูกต้องค่ะ ดอลลาร์เองเนี่ย นอกจากเรื่องของ taper talk แล้วเนี่ยดอลลาร์เขามาจริงๆในฐานะสกุลเงินปลอดภัยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นธีมที่ดอลลาร์เนี่ยเล่นมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะคุณแพรว จะเห็นได้ว่าน้ำมันก็ร่วงลงแรงนะคะ หุ้นเองก็สุ่มเสี่ยงค่ะ
ค่ะ
หลายๆคนก็มองว่า valuation พี อี ratio ในตลาดหุ้นสหรัฐมันก็มันก็มากมายมหาศาลแล้วนะคะ หลายๆคนก็เลยกลัวว่าตลาดหุ้นอาจจะเสี่ยงปรับฐานในอนาคต เพราะฉะนั้นความกลัวเหล่านี้ทั้งในแง่ของอัฟกานิสถาน ทั้งในแง่ของเดลต้านะคะ ทั้งในแง่ของการชะลอตัวของจีนเองเนี่ย ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักทุนเนี่ยเข้าซื้อดอลลาร์ค่ะ พอดอลลาร์แข็งทองคำก็เลยยังไปได้ไม่ไกลค่ะ
ค่ะ
เบนเชื่อว่า สอง ตัวที่อยากให้นักทุนตามหนักๆเลยนะคะ ก็คือดอลลาร์กับ
ค่ะ
bond yield สิบ ปีค่ะ สอง ตัวนี้เคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้ามกับทองคำชัดเจนนะคะ อาจจะเปิดกราฟคู่กันก็ได้ค่ะ จะสามารถทำให้เห็น movement ของทองคำชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
โอเคค่ะได้เลยคุณเบนวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับคำแนะนำนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณเบญจมามาอินนะคะคุณผู้ชมผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG นะคะสรุปแล้วทองคำยังคงเป็นลักษณะของการแกว่งตัวไซด์เวย์ในกรอบนะคะคุณผู้ชมเสียงก็หายไปขออภัยนะ <coughs> มา แนวรับนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญวันนี้อาจจะไม่ได้มีการประกาศตัวเลขสำคัญของสหรัฐนะคะไฮไลท์จะไปรออยู่ในสัปดาห์หน้าเพราะฉะนั้นนักลงทุนทองคำก็ต้องระวังความผันผวนที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าด้วยจับตาถ้อยแถลงของเจอโรมพาวเวลที่แจ็คสันโฮลนะคะว่าจะส่งสัญญาณเรื่องของลด คิว อี แบบชัดเจนหรือไม่นะคะถ้ายังแบบคลุมเครืออยู่ยังไม่ชัดเจนก็อาจจะเป็นประเด็นบวกต่อทองคำทองน่าจะปรับขึ้นแต่ถ้าชัดเจนละมี timing ละว่าจะลดตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้แบบนั้นก็อาจจะส่งผลนะคะกดดันให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ต้องดูอีกเหมือนกันก็คือดอลลาร์สหรัฐนะคะ bond yield สิบปีของสหรัฐคุณเบนแนะนำมาเพราะว่าเห็นภาพชัดนะคะเปิดกราฟคู่กันก็ได้เพราะว่าทั้งสองตัวนี้จะค่อนข้างแปรผันตรงกันข้ามกับการเคลื่อนไหวของราคาทองคำนะคะนี่ก็เป็นคำแนะนำ trading ได้ในกรอบนั่นเองค่ะทิ้งท้ายกันที่โปรโมชั่นจาก YLG กันหน่อยนะคะคุณผู้ชมใครที่อยากจะ ลงทุนในทองคำหรือว่าอยากจะออมทองอยากจะ trading ก็แนะนำให้ไปหา YLG เลยนะคะ ตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นด้วยลดการวางเงินประกันลงให้ครึ่งหนึ่งจากแสนหนึ่งก็จ่ายแค่ ห้าหมื่น บาทนะคะ นอกจากนี้อยากจะออมอยากจะ มีผลิตภัณฑ์ด้านการลงทุนทองคำในลักษณะแบบไหนก็แนะนำว่าลองไปสอบถามเพิ่มเติมกันได้ที่ YLG ค่ะ ผ่านไป